พระเจ้าอาจจะมองดูในสถานการณ์ที่ เวลาคับขันสถานการณ์ที่ ต้องตัดสินใจหรือว่าทำอะไรที่มันจะต้อง เป็นเกี่ยวกับความเป็นความตายอะไรอย่างนี้นะครับ เอสาวอาจจะไม่ผ่านบททดสอบนี้นะครับ ก็แค่เรื่องแค่กินนี่ฮะ แค่เรื่อง ต้มถั่วต้มถ้วยเดียวเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ผ่านนะครับเราก็จะเห็นว่า หลายๆคนนะครับ ใน ผู้รับใช้ ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ พระเจ้าไม่ได้มองที่ รูปลักษณ์ ภายนอกหรือว่าบุคลิกภายนอก แต่พระองค์มองดูที่จิตใจนะครับ คนที่จะสามารถฝากฝังหรือว่ามอบความไว้วางใจหรือว่ามอบภารกิจยิ่งใหญ่นั้น ไว้กับเขาหรือรับผิดชอบเนี่ยต้องเป็นคนรับผิดชอบได้แล้วก็เมื่อถึงสถานการณ์ที่คับขันสามารถพึ่งพาได้นะครับ ถ้าเรานึกถึงประโยคนี้นะครับก็คือพระองค์ไม่ได้มองที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่ดูที่ ภายในจิตใจใช่ไหมเราก็จะนึกถึง กษัตริย์ดาวิด นะครับ